นมัสการค่ะปู่
นมัสการค่ะปู
นมัสการครับปู่
ค่ะมาตามต่ออีกแล้วปู่ตามต่อหลังเข้า57เต็มเต็ม
ว่าแต่มันหลาย
มันได้เท่าไหร่
คันกลับมาสิก็ว่าหลาย
ค่ะ
ปกติมันมี6คู่
ค่ะ
5 ตัว 6 ตัวว่ามันหลายเนาะ
คันเฮาบ่กลับให้พร้อมเพิ่นว่าโอ้ซื้อแต่ตัวตรงเพิ่นว่า
นะ
กลับให้พร้อมเพิ่นว่าหลาย
ค่ะ
03 กับ 83 มัน ซื้อแต่จังสั่นติ
อันนี้ของงวดที่แล้ว
ค่ะปู่
ให้กูคนน่ะบ่แม่นว่าบ่ให้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เจ้าบ่สนใจก็เจ้าสนใจแต่ตัวขึ้นกระดาน
แม่นความปู่
วันนี้ก็เอาสูตรตัวนี้ล่ะขึ้นกระดานงวดนู้นได้บ่ได้เอาขึ้น
ค่ะ
ได้ว่างให้ผู้คนเห็นว่า
ค่ะ
ว่างให้พิจารณาเอา
ค่ะ
บัดนี้เฮาจะมาเน้นตัวนี้ สองคู่ บัดนี้โค้งสุดท้ายเน้นสุดๆก็คือ85 จังซี่
ค่ะ ค่ะ
8558มันเป็นบ่ออกตัวเน้นมันบ่ออกตัวเพศกัน
ค่ะออกตัวเสยอยู่ทั้งๆพุ่นติปู่
แม่น
ออกตัวกลับให้พร้อมพุ่นติ
สูตรเดียวกันนะครับ03 83 93กลับด้วยตัวนั้นแต่ว่าเฮาหนึ่งเอาหลัก10มา0กับ8มา10มามันเป็นหอบกันขึ้นบนเห็นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะมันได้ออกตัวกลับ งวดที่แล้วมันได้เพิ่มขึ้นไปอีก
ค่ะ
งวดนั้นมันเด่น3มันบ่งวดที่แล้วนี่มันเด่น4กับ5มันว่าอันนั้นมันได้เป็น4กับ5พันงวดนี้มันได้ตัวนี้ นี่คือจังตัวนี้ มันจะเด่น ดีๆของมันคือตัวนี้เห็นว่า มันจะเป็น4
ค่ะ
4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9เพราะมันเน้น8 4 8 5เห็นว่า
ค่ะ
มันจะเป็น6คู่คือ ตัวนี้ นี่เห็นบ่ล่ะ มันเลยเป็นตัวนี้4 7 4 5 8 4 8 5 9 4 9 5
คนออก
เท่ากับมันได้คือหลาย
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้ผู้คนเด้บ่แม่นว่าบ่ให้
ค่ะเห็นอยู่ปู่เห็นอยู่ท้ายลงอยู่ค่ะ
ค่ะ
นั่นไปเล่นเลย
ทุกคลิปพร้อมแต่ที่แรกพร้อม
ค่ะ
มาฝากปูมัน
งวดนี้มันสิได้จังซี่
ท่านหลอก
เฉพาะตัวนี้
ค่ะ
งวดที่40
ค่ะงวดที่40เนาะปู่เนาะ
7 8 9งวดที่ 40อันนี้คือสูตรของมัน
ค่ะ
กระสอบ
เมื่อก่อน เลขวิ่งมันคือ5กับ1มันได้เด่นหาเห็นบ่เฮาผลมาฟันใส่58เห็นบ่
ค่ะ
อันละ บัดงวดนี้ มันจะ1กับ7เห็นบ่เลขวิ่งมัน
ค่ะ
1กับ7แต่ว่าเฮาบ่เป็นวิ่งเด้เฮาเป็นตัวจับ
อืม
มันผลมาจังซี่1ผลไม่มีในตัวนี้เห็นบ่7ผลมีในตัวนี้
เพิ่น
ค่ะ
เอา
นี่ล่ะ เมื่อเฮามาเทียบใส่ตัวนี้ งวดที่40เห็นบ่
ค่ะ
มันก็มาเด่นที่7ที่9นั่นล่ะ เฮาก็เลย เด่นที่7ก็เลยมาลงที่เห็นบ่
ค่ะ
มันบ่เด่นที่7 7 7 9 7 0 7 1ใช่ไหม นั่นล่ะ มันก็95 96นี่แค่นั้น
อืม
งวดก่อนมันมีอยู่6คู่ กลับด้วย
ครับ
อันนี้งวดนี้มันมีอยู่5คู่
โอ้
กลับด้วยคือกันหน่อยลงมาเอาอันนั้น
ครับผม
ที่มา เอาสูตรอีหลีลงเข้ามา
เอาสูตรอีหลีลง สูตรนี้สูตรอีหลีเล่นมาปู
สูตรอีหลี
สูตรอีหลี
สูตรอีหลีอันนั้นก็สูตรอีหลีแต่ว่ามันหนึ่งหลุด
ค่ะ
มันหลุดสูตรหนึ่งเห็นไหม
อืม
นี่มันหลุดสูตรหนึ่ง
อืม
มันจะมี0 0 7 0 8 0 9เห็นบ่ตัวนั้น
ค่ะ
ก็มี8 8 4 8 5 8 6เห็นบ่ตัวนั้น
ค่ะ
เมื่อเขามาส้นกับสูตรนี้มันสิเด่นที่8 4 8 5อันละกันเขาเลขวิ่งมันมาตัวหนึ่ง5กับ1เนี่ย5กับ1มาใส่เลยเด่นที่หาเม็ดเดียว
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ มันจะเป็นจังซี่งวดนี้ อันนี้มีเด่น9อันนี้มีเด่น7อันนี้มีเด่น1เด่น7เห็นบ่
ค่ะ
มันเลยเด่นที่7
ค่ะเด่นเมื่อนี้เด่นที่7เลยเนาะปูเนาะ
แม่นเด่นที่7เขาเลยยกขึ้นแถวหน้าเห็นบ่แถวเทิง
ค่ะ
อันนั้นอันนี้เป็นไง ที่แน่ๆปี 64 65ยังไม่หลุด
หลุด
อันที่ขึ้นกระดานนี่เด้
ค่ะ
นี่ล่ะเนี่ย มันหลายตัวก็วัดสาเบิ่งเอา
ค่ะ
มันมักไผมักมันเนาะ
ค่ะเลือกเอาผู้นี้ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกนำรถวันนี้เนาะปู
เลือก ถ้ามันเดินต่อเป็นงวดที่40
ค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมางวดที่39งวดที่39
อืม
ว่าเฮาบ่ได้เอาขึ้นกระดานมัน มาเนี่ยเป็นงวดที่40นี่ล่ะ ถ้าเฮาเสียแล้วปี64 65ยังไม่หลุด เฉพาะตัวที่เฮาแต้ม
ค่ะ
สูตรใหญ่ๆมันก็มีอยู่เก้าคู่ ของตัวกลับแต่ตัวเฮาบ่เอา งวดก่อนมันก็มีอยู่คือกันเด้
ค่ะ
มันบ่มีเด้ นี่ใช่ป่ะ มันจะมีอยู่เก้าคู่คือกันแต่ว่าเฮาคัดเน้นเฉพาะเด่น4กับ5เห็นบ่ นี่ล่ะ มันเลยมีอยู่6คู่ เฮาเด่น8 4 8 5แต่ว่างวดนี้ก็มีอยู่5คู่ หน่อยกว่าเก่าจังหน่อย
ค่ะ
นะ ที่แน่ๆมี64 65ยังไม่หลุดกลับด้วย
อืม
มันเป็นว่าล่างอย่างเดียวไม่กลับเด้
อืม
เข้าไปแล้วหลักสิบหลักหน่วยมันมาจับนะ คนบางคนคือว่าบ่เห็น สูตรเต็มเพิ่นเห็นว่า
<laughs> แสดงว่าเลื่อนผ่านจังซี่นะปู่
แม่นแต่ว่าเบิ่งบ่สุดเนาะเบิ่งบ่จบ
ลัง ค่ะแม่น เบิ่งคลิปลังเทื่อเพิ่นแม่นค่ะ
ต้องดูให้จบเขาว่า เบิ่งให้มันสุด
ลังเทื่อเพิ่นเลื่อนมันก็กลายบัดนี้
ไปเบิ่งคู่คลิปก็มีคู่คลิปนั่นล่ะ
ค่ะแม่นแม่นปู่
นี่สุดตัวทั้งใต้มันนี่เนาะ
ค่ะ
มันจะมี47 47 48 49 57 58 59มันจะมีทุกคลิป แต่ว่าเขาก็อ่านเบิดคือเรา <laughs> เหลือแต่47 74บ่อ่าน
เลขปู่เจ้ามือย่านแถวบ้านขะน้อย
แม่น
ค่ะ
แถวใดก็เอามาอ่าน
ค่ะ
ขนาดเฮาถิ่มไว้ทั้งใต้ยังอ่าน
ทีมมาตั้งแต่ยังอ่าน ขนาดทีมมาตั้งแต่ยังอ่านปู่ว่ะ
ว่าปู่40ย่านโลดเจ้ามือก็ได้
แต่ว่าที่แน่ๆตัวที่เฮาอันนี้ล่ะ นี่ล่ะตัวที่เฮาแต้ม
ค่ะ
ได้หยิบขึ้นมาให้ วันนี้ถืออีกแล้วล่ะ
วันนี้ถึงอีกแล้ว
มันเป็นคือเก่า
ค่ะ
ความรู้สึกคือเก่าเลยบ่ปู่
มีคนรู้สึกคือเก่า
อืม
แต่ว่าคนสิว่าหลายหลายก็เฮาก็พิจารณา
ค่ะ
มันหมานไผหมานมันดอก
ค่ะ
มันบ่หมานพร้อมกันเด้
แม่นปู่
ขนาดซื้อเลข57 58นำกันยังบ่หมานอยู่นี่เด้นั่งอยู่หั่นเด้ เข้าใจเครื่องบ่เอาดอก
บ่เอา
เครื่องนั้นคืนนี้ต่างหากไปแล้วเพิ่น
ค่ะ
เอ้ย นั่นล่ะก็เพิ่นสิบ่ได้เข้าเฮียนเข้าซ่าน
เออแล้วได้มาอยู่วัดแล้วมาปู่
<laughs> เขาไล่มาอยู่วัดเลย
อืม
เพิ่นก็เด่นแม่นเด้
ค่ะ
เพิ่นฟันธงโค้งสุดท้ายเพิ่น5785เด้เพิ่น
เออ เน้นไปที่ 57
เออคือสำหรับ
เขาใจเครื่องบ่เอาซ้ำติ
ว่าเอา
ขีดใส่กันน้ำเพิ่นอยู่ ยามสิได้ได้หน่อยพอเราเลยบ่เอา
งั้นเป็นน้ำดวงคนนี้เนาะ
ค่ะแม่นปู่
เสียสิรอดแต่อันพรสวรรค์ก็ว่าได้มันต้องมีพรแสวงพร้อมเนาะ
ค่ะ ได้หน่อย เปล่า
ได้หน่อยก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ดีก็มานั่งจมโอ้
ค่อยเอาซะ เอาแตลอตเตอรี่แล้วครู ได้ลอตเตอรี่
อันนี้เขียนปี64เลยครับ
ค่ะหมายถึงว่าโอ้เที่ยวปีเก้าเลยปู่ค่อยสิบ่เฒ่าไว้
นี่แหละก็มันสิถึงคือเก่า แต่ว่าจะออกตัวเก่าคือเก่าเด้อ
ค่ะมันจะว่าวนๆเวียนๆอยู่น้ำเกตเก่าบ่ล่ะปู
เนาะ
เจ็ดเก้า 95เนาะปูเนาะ
เลขคู่ก็งามเลยเนาะค่ะ
งานเป็นยังบุญเฮา อาศัยบุญนุนนำไปพร้อม
ค่ะ
แต่เฮาวิเคราะห์ดีๆมันสิมี ตัวนี้มี9ตัวนี้มี7เห็นบ่1กับ7วิ่งมันนี่ มันพอจะทราบงวดดอก
ค่ะ
เฮามาหลุดเน้นซื่อนะงวดที่23 1กับ7ล่าง แต่ว่าที่เฮาวิเคราะห์ดีๆ7กับ9มันตัว งวดที่29งวดที่39 39งวดที่40งวดที่40
ปูมีมักตัวใดเป็นพิเศษป่ะครับ
ก็มัก7กับ9นี่นะ แต่ว่าเอาแต่7กับ9ขึ้น นั่นล่ะ
คือว่ามันสิอยู่ คือเก่าปู
มันเป็นงวดที่40
ค่ะ
7กับ9งวดที่39มัน4กับ5มันก็มาหา
ค่ะ
นั่นล่ะ งวดมันออก30มัน3ตัวเดียว
ปูมักพิเศษนี่คือเจ็ดกับเก้าเนาะปูเนาะ79เนาะ
มันเด่นนะมันเด่นของมันเองนะ
ค่ะ
8บ่มีในตัวนี้
สีแดง
มันเลยหลุดไป มันนั่นว่าตะกักตะกักบ่ได้กัก
มาได้กักเลย
ให้เรื่องเนาะปูเนาะ
ว่าไม่กักดอก ให้หมดชุดเลยเห็นว่า นั่นเลยว่ามาตาใสอีก ตะกี้คือบ่เห็นหมดว่าแนวคนสนใจแต่ตัวนี้เนาะ
แม่นแต่ว่าบอกคนว่าอย่าเลื่อนผ่านเนาะปูเนาะเพราะว่าทายเบิดทุกช่อง
เฮาต้องเบิ่งให้มันจบคลิปที่เขาจะมาลงให้มันยังบ่สงสัยเนาะ
ค่ะ
แนวคนไม่ได้กดเลื่อนก็เลื่อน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 ไปเบิ่งมันเลยบ่เข้าใจ
จ้ะย่านแต่ทางช่องได้ค่าน้ำมันหรือใดบ่
แม่
เลื่อนเอาแต่ตัวเลขบาท จังผ่านบัดนี้เนาะ
ยังจม
เออจัง
ผู้ลางคนก็เว้าโดนเป็นแต่
ปูย่านมัน
แต่เลื่อนผ่าน
10 นาที
ผู้อยากรวยก็อยากรวยเร็วๆนะ
แอดมินก็จะมันเว้าโดนติ อดสาฟังพี่น้องอดสาฟัง
พอฮอด10 นาทีก็บ่ได้เงินเพิ่นเนาะ
บ่ฮอด10 นาทีมันลงคลิปบ่ได้นั่นแหละพี่น้องปัญหา บ่คือผู้ลางคนเด้ผู้ลางคนเก่งเราลงหานาทีนึงก็ลงโลด
คนละคนนี่บ่
อาจารย์ใหญ่
ตามนี้เลขสวย
ปูเด่นไปที่ 7กับ9
ค่ะ
ปี64 65 ยังไม่หลุด
แสดงว่าปูสิเน้นไปที่ 7 9
อืม
เดินดี
ค่ะ
ปี64ทั้งปีปี65ผ่าน3งวดอะ ดีเดินดี
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมกลับด้วย
กลับด้วย
เฮาบ่ได้เน้นหลักสิบนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ปักหลักนะ
ค่ะปู ถ้าผู้มักเมื่อยมักแลนในปูมีเลขวิ่งน้ำมัน
นั่นเด้ที่ว่าไปจังไดนั่นแหล้ว
เจ็ดเล่นบ่ อืม
7กับ9บ่
มันเด่นสุดๆคือ7เด้
ค่ะ
เด่น7
ถ้าอยากวิ่งก็คือวิ่งเก็ตไปเลยเนาะปูเนาะ
เด่ น7รอง9
รอง 9
ค่ะ
ที่มีอยู่2แถวเราสังเกตดู
ค่ะ
เด่น7รอง9อันนี้มี9 2แต้ม
ค่ะ
อันมี7 1 2 3เห็นป่ะ
ค่ะ
3แต้ม เขาเด่นแต้มมันนะ
รอง9
มันก็ออกแต่ตัวเด่นนี่นะ
ค่ะ
นั่นละ39 39งวดก็เขาเทียบเด่นนะ
ค่ะปู
แต่ว่าที่แน่ๆอยู่ในนี่แหละ กลับด้วย
ในนี่ในผลกู ในนี่แหละ
นี่แหละ
จะได้ปูเอาออกก้อนกับสิตัวนั้นตัว
อืม เนาะ
เขาก็ว่าท่านเน้นๆนะ
มันทันได้เน้นนะแต่
ให้ก็เจ้าไปมักเอามักไผมักมัน
มัก มักไผมักมัน
คันก็จะบ่มักก็เจ้าก็สิผ่านกดเบิ่งหน่อยๆโอ้ยว่า
อืมหนีจ่อยติ
บ่เข้ากับสูตรผู้ขาแท้ว่าสิว่า
วิ่งเกียร์อะไรแบบ
วิ่งบน วิ่งบน
มันเป็นเลขวิเคราะห์ดอก
วิ่งล่างเหรอ
วิ่งล่าง
เลขวิเคราะห์เลขคำนวณ
วิ่งล่าง
ตอนนี้เอาแต่เลขล่างไป
เด่น 7รอง6เฮ้ยรอง9รอง
เลขบนเฮาแต่ว่าเลขหลักหน่วยมันเข้าได้ดี
ค่ะ
เลขบนแต่ว่าบ่ให้ดอกมันบ่หมาน
อืม มันบ่หมานบ่ปู
นี่ก็ยังเฮาให้จังซี่เห็นบ่
อืม อืม
นี่
อืม
คันเฮาคัดออกมาผลบ่เข้าเห็นบ่
อืม
นี่เฮามาเน้น8เนาะ
ค่ะ
ปกติมันก็มี6 8 9อยู่ดอกตัวหลักสิบมันแต่ว่าเฮาเน้นตัวเดียวนะ
อืม
เห็นบ่งวดที่33มันเพิ่นมาออกตัวนี้ซะ
ค่ะ
หลักหน่วยมันก็เข้าอยู่นี่มันมี7มี9เห็นบ่
ค่ะ
บัดนี้ที่เฮาเน้นสุดๆหลักหน่วยตัวนี้มันบ่พลาด
อืม
มันจะ6 7 9มาตัวหลักหน่วยเด้
ครับ ค่ะ
คันเฮาเอา3ตัวมาจับใส่นี่มันก็สิเป็น18ตัวมันก็หลายเห็นบ่
ค่ะ
บนอย่างเดียวจังซี่นะ
อืม
งวดนี้มันก็มีเด้ บ่โนมีเด้ แต่ว่าบ่ให้แต่ว่าให้เบิ่งซื่อๆเด้
ค่ะ ให้เบิ่งซื่อๆบ่ปู
ให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ
ก็ไปเบิ่งซื่อๆ
นี่เบิ่งซื่อๆ
เบิ่ง
นี่ให้เบิ่งซื่อๆมันสิเป็นจังซี่เห็นว่า
ค่ะ อืม
งวดที่34ตั้งแต่งวดที่33แม่นว่าเบิ่งซื่อๆ
ค่ะ อืม
อันนี้หลักหน่วยนี่ตัวนี้มันบ่ได้ในหลุด
อืม อืม
งวดที่28ปี64 65ยังไม่หลุดเด่นเลย6 7 8 วงใดมัน 6 7 9หน่วย
ค่ะอันนี้หลักหน่วยเนาะปูเนาะ หลักหน่วย ค่ะ
กันเฮามาใส่นี่ก็สิเป็น18คู่คือเก่านี่เลยจับอีเหลน
อืม
จับอีเหลนจับอีหลอกก็ว่า
อืม
นี่ปี64 65กันเฮามาวิเคราะห์เบิ่ง นั่นล่ะงวดที่28
ค่ะ
18ตัวบน ไม่กลับ ว่ามันให้ทายได้ให้เบิ่งซื่อ
ค่ะ
<laughs> ไปเนี่ยไปหาเน้นเอา
ค่ะ
ที่แน่ๆเฮ็ดจังซี่ถูกทุกงวด
ไม่ได้ทายเลยปูกล่องมันไปซื้อนั่นซื่อๆค่ะกล่องมันไปซื้อนั่นซื่อ
เออ เนาะ หันแล้วบ่ได้ทาย นี่ล่ะ กันเฮาคัดเน้นให้เพิ่นบ่หมาน
ๆค่ะ
ต้องคัดเอา
คาดเอา
อืมครับผม
หรือว่าอันนี้สูตรเบิดเปลือกเลยลงเบิดเออ
แม่นเบิดเปลือกมัน
อืมบ่คัดค่ะ
ตัว นี้งวดที่34หลัก10 หลักหน่วยสองสูตรสูตรหนึ่งสูตรที่งวดที่41งวดที่41มาส้นงวดที่28มันจะได้จังซี่
ค่ะ
นี่นะ
อืม
ยังไม่หลุด ปี64 65กันเฮามาจับเอาหลัก10นี่6หลักหน่วย3มันสินะมันสิเป็น6 38ตัดเอา
ค่ะ ค่ะ
เดินดีดี
ค่ะ ค่ะวันนี้ทางทีมงานก็สิขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ
นี่งวดก่อนมันเป็นจังซี่6 7 6 7 9อันว่าหลักหน่วยนี่ละ
ค่ะ
อันนี้งวดที่27อันนี้งวดที่27งวดที่40เห็นบ่ งวดที่40อันนี้งวดที่27บัดนี้สูตรนี่ อันหลักหน่วยหน่วยต่อหน่วยเด้อ
อืม
มันสิส่วนกันออกทุกงวด
ค่ะ ค่ะ
เดินดีดีงวดที่41มาส่วนงวดที่28มันเลยมาได้ตัวนี้
07 7
อืม
2 7
นี่ล่ะ
อืม
เข้าดี
3 7 4 7 8 7
วิ่งหน่วยบน
9 7
กันเข้าไปจับใช้หลัก 10
0 8
ค่ะ
2 8
เขาเจ้าพันจะได้ตัดตัวเดียว 2ตัว
3 8
ค่ะ
อันนี้ล่ะ
8
ก็เลยเอาหน่อยๆให้คือกันนั้นมาปู
8 8 9 8
แม่น เห็นว่า26งวดรวดจังซี่นะงวดนี้เป็นงวดที่27บัดนี้งวดนี้เป็นงวดที่28บ่แม่นขีดตัวได้เฮ็ดเบิ่งก็ได้
ค่ะ
ผู้ใดมาพิสูจน์เบิ่งก็ได้เขาดี
ค่ะ
แต่ว่าเฮาคัดเน้นให้บ่หมานซื่อ
ค่ะ
นี่ล่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณปูค่ะ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นมัสการครับ